สวัสดีครับ ยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งรหัสยี่สิบสองสี super black เข้มๆ เอววัดจริงสามสิบสี่ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่จุดห้า ปลายขา แปด เป็นงานเม็กซิโกเป็น สีดำนะครับกางเกงตัวนี้เป็น super black เข้มๆเลยนะฮะ เป็นงานกระดุมนะครับงานกระดุมห้าเมตรนะครับ ลีวายห้าศูนย์หนึ่งงานกระดุมเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะ สีดำเข้มๆนะฮะ super black เข้มๆเลยนะครับ อ่ะ มานะครับดูด้านหลังนะครับสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์สวยสมบูรณ์นะครับ เป็นงานเม็กซิโกนะฮะตัวนี้ฮะ สีดำสวยๆนะครับ super black เข้มๆเลยนะฮะรหัสยี่สิบสองนะฮะตรงกับไซส์ท่านใดก็สอบถามพูดคุยได้นะครับ ป้ายประเก็น W เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ดูด้านหลังเลยนะ เดี๋ยวให้ดูป้ายประเก็นนะ ป้ายประเก็น W สามสิบสี่ L สามสิบสี่นะครับ วัดจริงอยู่ที่ เอว สามสิบสี่ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่จุดห้า ปลายขา แปด เป็นงานเม็กซิโก กระเป๋าด้านในซ้ายนะครับฉลองสกรีนนะฮะสกรีนฉลองครบรอบร้อยปีรีวายนะฮะ ก็มาดู เราดูป้ายแคร์กันนะฮะ Made in Mexico ด้านหลังบอกวิธีเก็บดูแลรักษานะฮะมาดูตัวสุดท้ายนะฮะป้ายแคร์ใบสุดท้ายจะบอกรหัสเลขกระดุมเลขผ้า รหัสผ้าแล้วก็รหัสเครื่องจักรนะฮะที่ใช้ผลิตนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสี่ ซึ่งจะตรงกับป้ายประเก็นนี้นะครับเนี่ยนะ ตรงกับป้ายประเก็นนี้นะครับแล้วก็เลขกระดุมนะครับ เลขกระดุมสี่ศูนย์เก้าสามก็จะตรงกับกระดุมเม็ดแรกของกางเกงนะฮะ ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นกระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะฮะตรงจะตรงกันนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะสี่ศูนย์เก้าสามนะครับ กระดุมเม็ดแรกนะฮะสีกระดุมออก ออกสีเทาดำซึ่งกลมกลืนกับสีกางเกงนะครับรีเวทสีดำนะฮะรีเวทก็สีดำนะครับเห็นไหมฮะสวยมากนะฮะตัวนี้นะ เป็นรีไวห้าศูนย์หนึ่งงานกระดุมงานเม็กซิโกนะครับ ตรงไซส์ท่านใดพูดคุยกันได้นะฮะ ทางเพจเราขายยีนรีไวห้าศูนย์หนึ่งล้วนนะครับเป็นงานนอกล้วนนะฮะเป็นงานกระดุมล้วนด้วยนะครับ จะไม่มีงานซิปนะฮะ งานไทยไม่ได้ขายนะครับขายงานนอกล้วนนะครับเป็นงานกระดุมล้วนนะครับไม่มีงานซิปนะครับ เนี่ยนะฮะสวยๆเลยนะฮะตัวนี้ นี่นะฮะ รอยตะเข็บกำลังขึ้นสวยเลยฮะรอยตะเข็บทั้งสองข้างนี่ เดี๋ยวผมให้ดูตะเข็บนะตะเข็บในนะฮะตะเข็บในถ้างาน super black แล้วเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะฮะ เนี่ยครับตะเข็บในสีดำนะฮะสวยๆนะเป็นริมโพ้งนะครับ เนี่ยนะครับตะเข็บในสีดำสวยๆเลยนะฮะ